โยโยโย โยโยโยสวัสดีครับสมาชิก FC คลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจเจษฎาเช่นเคยครับแล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงมาทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ก็ไม่ได้นำมาให้ถูกต้อง 100% วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Channel YouTube ด้วยนะครับตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ 50,000 sub อย่าลืมกด Subscribe นะครับฝาก TikTok ด้วยนะครับทาง Soccer KLN ครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์คืนวันนี้เป็นวันจันทร์แต่ว่ามีฟุตบอลลีกใหญ่เตะพอสมควรนะครับคลิปแรก3คู่ไล่เรียงตามเวลาเหมือนเดิมนะครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งครับลาลิกาสเปนราโยบาเยกาโน่นะครับจะเปิดบ้านเจอกับเซลตาบีโก้ราโยเนี่ยฤดูกาลนี้ฟอร์มดีมากนะครับมี19แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านพลิกชนะบาร์เซโลนามา 1-0 ครับมีแนวรุกอย่างอีซี่ปราซอนนะครับอัลวาโรกาเซียข้างหน้าเป็นตัวเก่าอย่างราดาเมลฟาลเกาฝั่งของเซลตาบีโก้มี10แต้มครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับโซเซดัดไป 0-2 นะครับมีตัวอย่างนอริโตเดนิสซัวเรสซานติมิน่ากับยาโกอาสปาร์ตครับเจอกันหนล่าสุดต้องย้อนไป2ฤดูกาลที่แล้วนะครับราโยเปิดบ้านชนะ 4-2 เกมบ้านเซลตาจบ 2-2 ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้ราโยบาเยกาโน่เหนือกว่าเล็กน้อยคือ 1 เป็นเจ้าถิ่นด้วยนะครับ2ฟอร์มโดยรวมดีกว่าเซลต้าเนี่ยแพ้3จาก4เกมหลังสุดแต่ผมมองว่าเหตุผลเราก็เจองานหนักด้วยนะครับแต่ว่าถ้าดูเกรดบอลแล้วเซลต้าไม่เป็นรองครับเกมแบบนี้ผมว่าเซลต้าจะมีแต้มนะครับซื้อ2มุมครับเชียร์เซลต้าบีโก้จะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้ได้ครับขยับไปที่เวลาตี 3อีก1คู่นะครับเลบันเต้รองบวยจะเปิดบ้านเจอกับกรานาดาเลบันเต้มี6คะแนนครับฤดูกาลนี้ยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ6แพ้ไป5เกมแต่ว่าเกมล่าสุดทำได้ดีเกินคาดเปิดบ้านยันเสมอแอตเลติโกมาดริดมา 2-2 นะครับสภาพทีมไม่มีโรบาปีอาร์ครับประกันหลังที่จะติดโทษแบนนะครับตัวหลักมีโคเซ่หลุยโมราเลสคอเก้เดอฟูตอสนะครับข้างหน้าเป็นโรเบโตโซดาโดฝั่งของทีมเยือนกรานาดาก็มีแค่8คะแนนท้ายตารางเหมือนกันนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเกตาเฟ่มา 1-1 นะครับมักซิมโกนาลองครับเจ็บลงไม่ได้3นารุกจะเป็นดาวินมาคิสนะครับคอเก้โมริน่ากับหลุยส์ซัวเรสครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเสมอกันทั้ง2เกมกินกันไม่ลงนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้เลบันเต้เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับคือจะว่าไปเป็นช่วงที่เลบันเต้เอาง่ายๆว่าฝืดมากนะครับในขณะที่กรานาดาก็ออกสตาร์ทไม่ดีครับแต่ว่า3นัดหลังสุดไม่แพ้นะครับเอาง่ายๆว่าเริ่มกระเตื้องขึ้นครับผมมองว่าเกมแบบนี้ซื้อ2มุมครับเชียร์กรานาดาเกรดบอลไม่เป็นรองครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้เชียร์กรานาดานะครับปิดท้ายที่เวลาตี 2ตรงไปที่ฟุตบอลลีกของโปรตุเกสครับสปอร์ติ้งบราก้าอันดับ5จะเปิดบ้านเจอกับปอร์ติโมเนนเซ่อันดับ6บราก้ามีอยู่16แต้มเกมล่าสุดบุก บุกไปชนะกิลวิเซนเต้ 1-0 นะครับ3แนวรุกเหมือนเดิมครับยูริเมไลลอสมีมาริโอกอนซาเลสนะครับรวมไปถึงริคาโดฮอต้ายืนหน้าเป้าฝั่งของปอร์ติโมเนนเซ่ถือว่าออกสตาร์ทได้ดีนะครับมี 14 แต้มแต่ว่าเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเอสโตริลไป 0-2 นะครับเรนาโตจูเนียโชยะนากาจิมะนะครับนักเตะญี่ปุ่นแล้วก็เอลตันมัวมอเต้ครับจะลงล่าตาข่าย เจอกันมาฤดูกาลที่แล้วบราก้าเปิดบ้านชนะ 2-1 นะครับแล้วถ้าดูสถิติที่ผ่านมาครับปอร์ติโมเนนเซ่มาเยือนบราก้าในเกมลีก 6 ครั้งหลังสุดแพ้กลับออกไปทั้งหมดนะครับดูแล้วเนี่ยผมว่าบราก้ามีโอกาสจะขยับอันดับขึ้นไปอีกครับดูแล้วคืนนี้ชนะแน่ลุ้นเม็ด2นะครับสรุป 3 ทีมครับชอบไปที่เซลต้าบีโก้กรานาดาและสปอร์ติ้งบราก้านะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงหนังบิ๊กแมตช์ขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย